ว่าทำไมไม่มีเสียง เริ่มใหม่นะคะ สวัสดีนะคะท่านลูกค้าทั้ง 13 ท่านนะคะ ได้ยินเสียงหรือยังจ้า
ว่าทำไมไม่มีเสียง
โอเคเสียงมาแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถสวยๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ทักคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ วันนี้มาพบเจอกับที่ปรึกษาการขายต้นหลิว AKCAR นะคะ กับ AKCAR สาขาบ่อหินของเรานะคะมาไม่ถูกทักแชทขอ location ได้นะคะ สนใจรายละเอียดการออกรถ ทักมาสอบถามได้ค่ะ เรามีน้องแอดมินน่ารักน่ารักนะคะ คอยตอบคำถามให้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ นะคะ นี่นะคะวันนี้นะคะหลิวจะพามาชม TOYOTA CAMRY นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ น้องคันงามของเรานะคะ ตัวนี้ได้เป็น 2.0 หรือเปล่าใช่ไหม 2.0G นะคะ Extremo นะคะ ตัวชุดแต่งจากโรงงานเลยดำสวยเงางาม ดูแลดีมาก มาพร้อมกับยางใหม่ด้วยนะคะ เปลี่ยนยางใหม่มาแล้วเรียบร้อย โอเค คนดูครบ 100,000 ท่านแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ <laughs> ให้ดูรอบคันก่อนไหมคะ มาดูความฮารุฮารานะคะ นี่ สวยมากนะคะ ได้เครื่อง 2,000 ตัวท็อปสุดเลย ชุดแต่งจากโรงงานนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย หรือว่าจัดเงินเหลือเงินล้นกลับบ้านก็ได้นะคะ ทุกเงื่อนไขในการออกรถนะคะ ขึ้นอยู่กับโปรไฟล์ของคนซื้ออีกทีหนึ่งนะคะ เรามีสถาบันการเงินครบ ทุกไฟแนนซ์เลย ถ้าเกี่ยวกับการออกรถมือสองนะคะ นี่สีดำ หรูหรามากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวห้องเครื่องกันนะคะ จ้ะ แคมรี่นะคะพี่ใหญ่ของโตโยของเรา นี่มีโช้คไฮดรอลิกฝากระโปรงหน้าแล้วเรียบร้อยนะคะเครื่องเป็น VVTi นี่ 16V นี่นะคะขับดีประหยัดน้ำมันรถสวยมากนะคะ นี่ จุด mark นะคะครบหมดเลยนะคะนี่ mark แต้มสีจากโรงงานเดิมๆสวยมากนะคะ ฝากระโปรงเดิมจากโตโยต้านะ ไหนจ้าโตโยต้า ที่นี่นะคะรถทุกคันไม่ว่าเป็นยี่ห้อไหนปีไหนยังไงนะคะสามารถเช็คประวัติรถได้ทุกคันเลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายก่อนตัดสินใจนะคะวันนี้ลูกค้าเราก็เอารถไปเข้าศูนย์เช็คประวัติอีกแล้วนะคะ นี้เช็คได้เพื่อความสบายใจดูเล่มได้นะคะมีที่มาที่ไปชัดเจนทุกคัน
เช็คแล้วเป็นไงบ้าง
จบจองไปแล้วเรียบร้อยนะ
จบจองนะครับยาริสเอทีฟนะครับยาริสเอทีฟนะครับจบจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าซื้อสดด้วยเดี๋ยวนัดวันรับวันพฤหัสนะฮะ
จ้ะ จ้ะ ถูกต้อง วันพุธค่ะวันพุธนี้จ้ะใช่
ลูกค้าวันพุธ ลูกค้าคืออยากเอารถไปเช็คศูนย์เราทุกอย่างให้ข้อมูลหมดนะครับครับผมไม่ต้องห่วงเลยของเราเน้นความสบายใจของลูกค้าเป็นหลักอยู่แล้วนะครับตรวจสอบได้ทุกอย่างพี่เพื่อความสบายใจของพี่ผมทำได้หมด
เสนอให้ถึงที่ใช่ค่ะ จ้ะ ศูนย์ไหนก็ได้ที่ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะที่ลูกค้าสะดวกเลย
ใช่ ใช่สวัสดีครับผมเพิ่งเข้ามาในไลฟ์นะฮะอ่ะวันนี้เรามาไลฟ์อะไรแคมรี่
จ้ะ แคมรี่ค่ะพี่
ตัวนี้เป็นตัว Extremo นะครับเป็นตัวปี
จ้ะ
13 แท้ ไมล์แค่หลักหมื่นเอง
หลักหมื่นนะคะ
ไมล์ 60,000วะลองดูดิ
เดี๋ยวดูให้
60,000กว่า 72,000 ตัว 72,000นะครับแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนยางใหม่มาด้วยนะครับ4เส้นนะครับไมล์
72,000
AKCar การันตีเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับและที่สำคัญคันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะหมื่นโลไมล์แค่ 72,000รีบเลยพี่ราคาอยู่ที่
ค่ะ ที่ เท่าไหร่คะ560,000 บาทค่ะ
นี่นะครับ
ใน 560,000 นะคะ
ราคาอยู่ที่ 560,000 บาทตัวนี้ได้ตัว Extremo นะครับ Extremo ได้ชุดสเกิร์ตรอบคันภายในสีดำแล้วนะครับของแท้นะครับ Extremo ของแท้เลย
จ้ะ ใช่แล้ว ปี 2013 แท้ด้วยนะคะ
ปี 13 แท้ได้ยางใหม่4 เส้น
อู้ยางมายางดันหลบเลยนะคะ
เดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่ายหล่อๆรอบคันก่อนที่ไปดูภายใน
ไปแล้วรอบที่2นะ
ถ่ายยังไงให้หล่อๆ
ต้องถ่ายคู่กับพี่ฮิมค่ะจะได้หล่อๆ
รถสวยมากนะครับไม่แค่หลักหมื่นนะฮะไม่แค่
ค่ะ
72,000นะครับ นี่ ตัวนี้ผ่อนเดือนละ
ถ้าจะเต็มฟรีดาวนะคะค่างวดเพียง 9,825 บาทค่ะ
ไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่น
ได้แคมรี่
ได้แคมรี่
รถใหม่ล้านกว่า
ล้านกว่าไม่ขาย เราขายแค่
560,000ผ่อนเดือนแค่
560,000
9,000 กว่าไม่ถึงหมื่นได้แคมรี่นะไม่ใช่วีออสนะ
ใช่ค่ะ ฟรีค่าโอนค่าจัดด้วยนะคะ
อันนี้แคมรี่นะหลิว
แคมรี่นะคะผ่อนสบาย
9,000 กว่า 9,000 เท่าไหร่นะ
9,825 บาท
9,825 บาทได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับนี่ไฟฟ้าทั้งสองข้างเลยนะครับคู่หน้า
จ้ะ
นี่ไฟด้วยนี่อันนี้ก็เบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับไม่ใช่ข้างเดียวแล้วที่สำคัญเข้าศูนย์ทุกระยะด้วยกุญแจสำรองอะไรครบหมดนะครับมีหน้าจอด้วยนะมีมันติภายในสีดำแล้วนะครับรถเพิ่งมาเลย
จ้ะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะโห
เหมือนพี่หนุ่มยังล้างไม่ดีเลยนะเนี่ย
ใช่ อันนี้คือรีบมาถ่ายนะคะ
นะ อ่ะนะ
รีบมาไลฟ์สด
เพิ่งมาสดๆเลยนะครับ
จ้ะกุญแจสำรองครบนะคะ ไมล์วิ่งแค่ 72,835 กิโลเมตรเท่านั้น
ผ่อนเดือนละ
9,825 บาท
แคมรี่นะ
ได้แคมรี่นะจ๊ะ
ไม่ใช่วีออนนะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดจริงๆนะครับ
สุดของโตโยต้องแคมรี่ให้ของเขาเลย
แล้วที่สำคัญนะฮะ
ค่ะ
ใครที่อยากได้แคมรี่หน้าใหม่นะครับเดี๋ยว
ค่ะ มาแล้ว
ไม่วันพรุ่งนี้ก็วันมะรืนเจอกันสีดำ
จ้ะ สีดำ
ได้หน้าใหม่แล้วตัวเช้งแล้วนะฮะ
ปีอะไรคะพี่
ปี 15-16เนี่ยแหละนะครับสีดำ
โอ้
นะฮะ
จ้ะ
แล้วมี Accord EL
Accord EL
สีขาว
สตาร์ทจากสตาร์ทรถจากรีโมทได้
รถคนลำปูนแต้ๆเลย
รถเหนือนะเจ้าลูกค้าท่านไหนที่กำลังหาอยู่อยากได้รถเหนือนะคะมาแล
รถคนลำปูนแต้ๆเลย นะครับ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันนะครับ
้ว จ้ะ
นี่แคมรี่นะครับผ่อนแค่ 9,000 กว่าเอง
สวยมาก 9,800 นะคะภายในเป็นลายไม้สีน้ำตาลแบบสวยมากฮารุฮาราวัยรุ่นขับได้ผู้ใหญ่ขับดีนะคะได้ทุกรุ่นทุกวัย
ใช่ครับ สวยมาก นี่ คู่มือครบนะครับ
จ้ะ
มีคู่มือกุญแจสำรองครบหมดนะครับ
เช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ
กุญแจสำรองครบหมด และที่สำคัญเขาได้ภายในดำด้วย นะฮะ นี่เขาได้ภายในดำด้วยนะ
โอ้ นี่มีเบาะตรงนี้ด้วยนะ
นี่หวัดดีทั้ง26คนดูนะครับพี่ฝ้ายนี่คือ
ค่ะ
เราสอนแต่ดูแบบดูห้องคงห้องเครื่อง
จ้ะ
เราผมอยากให้ดูอันนี้ด้วยอันนี้
ดูตรงไหนคะพี่
ก็จำเป็นเหมือนกันเปิดปิดดับสวิตช์ก่อนแล้วไปดูที่จอนะครับดูที่จอ
ดับสวิตช์ จ้ะ
เวลาพี่ซื้อรถนะครับเวลาพี่เช็ครถพี่เปิดสวิตช์นะฮะยังไม่ต้องสตาร์ท เปิดสวิตช์ไว้
อ๋อ
แล้วว่าไฟมันโชว์ครบหมดไหม
จ้ะ
ไอ้ไฟตัวเครื่องเนี่ยที่ผมชี้เนี่ยสำคัญ
ค่ะ
ไฟตรงเครื่องเนี่ยสำคัญนะครับ ก็คือแล้วเวลาสตาร์ท เวลาไฟตัวเครื่องเนี่ยสำคัญนะครับต้องไฟทุกอย่างต้องโชว์ครบหมด ไอ้ไฟเครื่องเนี่ยสำคัญนะครับแล้วก็ลองสตาร์ท
จ้ะ
คือถ้าสมมติว่าไฟเครื่องไม่มีอ่ะแปลว่ามันจะมีแบบไอ้พวกหัวใสอ่ะถอดหลอด
อ๋อ
ถอดหลอดคือต้องดูว่าไฟเครื่องมันขึ้นไหม
ไม่ให้มันโชว์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วสตาร์ทดิ สตาร์ทนะครับสตาร์ทก็คือดับ แต่ถ้าเครื่องมีปัญหาไฟเครื่องมันจะโชว์
ค่ะ จ้ะ
คือไอเนี่ยสำคัญมากเวลาลูกค้าใช้ไปอ่ะแต่ถ้าสมมติว่าแบบ เจอแบบหลอกไฟเครื่องหรือว่าแบบถอดหลอดมา
ค่ะ มันจะไม่โชว์ไม่รู้อาการ
เวลามัน เราจะไม่รู้ว่ามันเตือนอะไรอันนี้สำคัญอันนี้สำคัญคือพี่เปิดสวิตช์ก่อนยังไม่ต้องสตาร์ท
อื ม ค่ะ
ว่ามันโชว์ไอไฟพวกเนี้ยโชว์ครบไหม
ความรู้ใหม่เลยนะคะ
แอร์แบ็กครบไหมขึ้นไหมอะไรเงี้ย
มีแอร์แบ็กไหมอะไรยังไงนะคะ
อันนี้สำคัญนะ อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ
ค่ะ
ดู คือดู ไลฟ์สดของผมนะครับ
ค่ะ
คือผมก็จะแนะนำวิธีดูด้วยนะครับครับผม
เสริมแทรกเข้าไปนิดๆหน่อยๆนะคะ
นะเผื่อได้เป็นความรู้ คืออยากให้เปิดใจกับรถมือสองมากขึ้น
ใช่ค่ะไม่มากก็น้อยนะคะ
นะครับ ใช่ไม่จำเป็นต้องซื้อเต็นท์ผมพี่
ใช่
พี่มีสิทธิ์เลือกพี่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเข้าบ้าน
แต่ขอแค่เปิดใจให้กับรถมือสองนะคะ
ใช่ครับ คือก็อยากให้แวะมาหาเรามาดูรถเรามาดูการบริการของเราว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามาได้นะครับ หรือว่ารถผมนะครับ สามารถซื้อได้ทั่วประเทศ
ใช่ค่ะอยู่ที่ไหนก็ซื้อรถกับ AKCAR ได้
นะครับ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ AKCAR นะอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้
จ้ะ
ล่าสุดก็มีแม่ลาน้อย
จ้ะแม่สะเรียงแม่ห้องแม่สายตาก
แม่สายเมื่อวาน แรปเตอร์นี่แม่สวยเนาะ
แม่สวยใช่ค่ะ
แรปเตอร์นะครับ เดี๋ยวนะ
บ้านดู่เชียงราย
เขากำหนดวันรับรถ
ยังค่ะพี่ยังเนี่ยเร็วๆนี้แหละค่ะแรปเตอร์นะคะสีน้ำเงินของเรา
ยังนะครับ แรปเตอร์เร็วๆเนี้ยนะฮะ ใช่ไปแล้วนะครับไปแล้ว
ไปแล้วนะจ๊ะ
มีคนจองเรียบร้อยเดี๋ยวมาใหม่ มีคนถามเยอะเดี๋ยวมาเรื่อยๆครับแรปเตอร์ใครไม่ขายผมขาย
มาเรื่อยๆนะคะ เลิศขับดีอ่ะรถขับดีอ่ะ
นะฮะ ขับดีขับดี นะครับ นี่ไมล์แค่70,000 โลรถสวยมากนะครับ
ค่ะ นี่แหละ
พี่หลิวเป็นคนตัวใหญ่มาก
โอ้พูดแบบนี้เราขอจบไลฟ์ก่อนนะไม่ใช่
นี่นะครับ ดูความห่างของพี่หลิว
นี่นะคะดูขา
พี่หลิวสามารถโอบกอดผู้ชายได้อีก10 คน
ใช่ค่ะ
เวทดูอยู่ไหม
ไม่มีนะคะเอาผู้ชายมานั่งเรียงกันได้อีก5คนนะคะ
<laughs> ถือว่ามีลูกสักโหลหนึ่ง
ใช่ค่ะลูกสัก12คนนะคะนั่งข้างบนค่ะ
กว้างมากครับกว้างมากคือแคมรี่อ่ะมันโอเคนะ
นี่ จ้ะ
คือถ้าซื้อคือตอนออกใหม่มันก็ล้านกว่า มันแพงมาก
ใช่
แต่ถ้าสมมติว่ามือสองมันก็สามารถที่จะ
คุ้มนะ
จับต้องได้ คือผ่อนแค่9,000กว่าบาทฟรีดาวน์อย่างเงี้ย
ต้อง ต้องหาซื้อมือสองที่
ใช่
สามารถเช็คประวัติได้มีความ มั่นใจใช่ไหมคะชัดเจนนะคะเชื่อถือน่าเชื่อถือ
ชัดเจนนะครับ ชัดเจนสามารถรถผมสามารถเช็คได้ทุกอย่าง ผมเน้นความสบายใจของลูกค้าเป็นหลักนะครับ
นี
พี่ไม่ต้องห่วงอยากเช็คอะไรพี่บอกนะฮะ
่ ลูกเล่นเขาเยอะมาก
ครับผม
ค่ะ
นี่แล้วสามารถ
โอ้
มันเชื่อเอามือเอื้อมไปเอาปืนมายิง
จิบไวน์ได้นะคะ ยิงยิงผัวที่นั่งข้างหน้าได้ไหม ไม่ใช่นะคะ
<laughs>
นี่สัตว์เลี้ยงไงน้องหมาน้องแมวที่ไม่อยากให้เข้าอยู่ในตัวรถเนี่ยเอาไว้ข้างหลังเวลาเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยคะต้องมี
เขาหยิบของ
เอาของ
ไม่ <laughs> ต้องจินตนาการเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้
เอาบางทีลูกค้าที่แบบรักสัตว์เลี้ยงอย่างนี้พี่แต่ไม่อยากให้อยู่ในรถ
หยิบของ ใช่ อ่า
เลี้ยงตรงนี้ได้แอร์ถึงแอร์ก็ไปถึงนะ
หยิบของได้นะครับ แบบ อยู่ในกระเป๋าอะไรเงี้ยเอาสายชาร์จอยู่ในนั้นเนี่ยหยิบได้
หรือว่าลูกงอแงเอาลูกยัดเข้าไปข้างหลังไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่นะคะนี่คืออันนี้ยกตัวอย่างที่ไม่ดี
รถสวยมากพี่รถสวยมากผ่อนเดือนแค่9,800เองได้แคมรี่แล้ว
ค่ะ จ้ะ สวยมาก
คือผมว่ามันโอเคมากครับถ้าสมมติว่าแบบพี่ลอง
กับราคานี้
ดูถ้าพี่จะซื้อชั่งใจว่าระหว่างซื้อวีออสป้ายแดง
ค่ะ
ผ่อนเดือนประมาณนี้แล้วพี่ซื้อมือสองได้แคมรี่
แล้วสภาพสวยสภาพดี
มันโอเคกว่าไหมอะไรเงี้ยพี่ลองดูมันตอบโจทย์กว่านะครับผม
จ้ะ ใช่
option อะไรเขาครบกว่านะมา
จ้ะ อู้กระจกออโต้สีบานนะคะ นี่ งามมาเปิดฝาท้ายจ้า
Extremo นะฮะ สวยๆเลย เพิ่งมาเลยนะครับ
ข้างหลังกว้างมากนะคะ
ข้างหลังกว้างมากมันคือพี่หนุ่มล้างไม่ดีเลยนะเนี่ยคือมัน
<laughs> พอดีเพิ่ง
เมื่อกี้ฝนตก
จ้าเป็นฝนเป็นลม <laughs> นะคะ
เมื่อกี้ฝนตก ใช่ เมื่อกี้ฝนตกนะฮะ ครับผม เดี๋ยวล้างลืม
แต่ลูกค้ารับรถไปไม่ต้องห่วงนะคะ เราจะเก็บให้สะอาดเลยกริบนะคะ
นี่นะครับ นี่
นี่อะไรครบนะคะ
อะไหล่ครบนะฮะยางอะไหล่ไม่เคยลงดินนะครับไม่เคยลงดินเลยนะครับยางอะไหล่สวยเลย
ค่ะ
ไม่เคยลงดินนะครับ ยาแนว พี่เห็นยาแนวเนาะยาแนวด้านท้ายเนี่ย ถ้ารถชนท้ายมาไอ้พวกเนี้ยไม่เหลือ
มัน
จะเป็นฝีพ่นมันจะพ่นเป็นฝีตัวรถ
อ๋อ มันจะไม่เหมือนจะออกจากโรงงานมา
เหมือนที่ผมบอกพี่จำไว้เลยนะครับอะไรที่มันอยู่ในตัวเก๋ง
ค่ะ ค่ะ
ในด้านในของรถนะครับ
จ้ะ
มันจะต้องไม่มีแลกเกอร์ มันจะไม่มีเคลือบเงา
จะไม่เคลือบเงา
พี่สังเกตด้านนอกกับด้านในมันจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ ใช่
เวลาโรงงานผลิตอะฮะเขาจะแบบ เหมือนลงบ่อพื้นอะ
อืม
อาบทั้งคันเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ส่งเข้าห้องพ่นสีเขาจะพ่นทั้งนอกทั้งในเป็นสีเดียวกัน แล้วเขาจะปิดประตูทุกอย่าง ปิดฝากระโปรง แล้วก็พ่นเคลือบแลกเกอร์มันเลยกลายเป็นว่าเงาเฉพาะด้านนอก
อ๋อ เงาเฉพาะด้านนอกความรู้ใหม่อีกแล้วนะคะทริคเล็กๆ
ใช่
นี่ <laughs> ถ้าข้างในลงแลกเกอร์มานี่แปลกๆแล้วใช่ไหมคะ
นะ ครับผมสังเกตได้อันนี้คือจุดสังเกต เราสามารถถ้าสมมติว่ามันมีแลกเกอร์ด้านใน
จ้ะ
เราสามารถตั้งข้อสงสัยได้
ไว้เบื้องต้นก่อนนะคะ
ใช่ครับเอ๊ะทำอะไรมาหรือเปล่าพ่นอะไรมาหรือเปล่า
ไม่ผิดนะคะ
นะครับ
ลูกค้าที่จะตั้งข้อสงสัยไม่ผิด
ไม่ผิดไม่ผิด ลูกค้าสามารถตั้งข้อสงสัยได้ไม่ผิด
ใช่ เพราะเป็นสิทธิ์ของลูกค้าเองนะคะโทษ
เหมือนไอ้ค่ะลูกค้าก็มีตั้งข้อสงสัย แต่ผมมีคำอธิบายหมด
ใช่
และผมไม่ใช่แค่คำอธิบายอย่างเดียว เรามีเหตุและผล
ถูกต้อง
สามารถตรวจสอบได้ ไม่ใช่ว่าแบบแถ
แผลเป็นลมเป็นแรงไปนะคะไม่ใช่นะคะ
ไม่ มีที่นี่ไม่มีไม่มี ไม่มี ชัดเจนชัดเจนนะฮะชัดเจน
จ้ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Camry Extremo
จ้ะ
ราคาอยู่ที่
560,000 บาท
ผ่อนเดือนละ
9,825 บาท
หล่อมาก
จ้ะซื้อสดไม่เก็บแบตเพิ่มนะจ๊ะ
นะครับ
นี่ขายสดหน่อยคะไม่เด้งนะจ๊ะของพี่
เวสป้าพุงโต
สวยครับ หมายถึงที่ปรึกษาการขายใช่ไหมคะ
สวยครับ รถสวยใช่ไหมครับ
รถสวยนะคะเอเคคารถสวยทุกคันนะคะ
นี่นะ <laughs> นะครับสวยทุกคันสวยทุกคันนะครับ
ค่ะ
พี่ตู่อยู่ในไลฟ์วะเนี่ย เดี๋ยวจะไลฟ์เอเวอเรสต์หน่อย
พี่ตูอยู่ไหมจ๊ะ
นะ เอเวอเรสต์นะครับเอเวอเรสต์ผมไม่ติดสเกิร์ตมาเขาเอามาผิดรุ่นเดี๋ยวเขาเปลี่ยนให้
จ้ะ คิ้วคิ้วค่ะคิ้วล้อคิ้วล้อ
คิวเดี๋ยว คิวล้อเดี๋ยวเขาเปลี่ยนให้นะครับเมื่อกี้แจ้งละ
จ้ะ โอ้โหไม่แล้วค่ะ
ได้ถ่ายใหม่ <laughs> ได้ถ่ายใหม่นะครับสวยมาก
ค่ะ
ตัวนี้ปี
ปีอะไรคะ
2019
เครื่อง 2000 เครื่อง 2000 แล้ว
ปี 2019 แล้วนะ
เป็นใบหรือไม่ใบคะพี่
เป็นคศปี 2018 จดทะเบียนปี
อ๋อ
2019 นะครับเป็นเครื่อง
ปีผลิต 18 เครื่อง 2000 นะคะ
2,000 เป็นเครื่อง 2,000 นะครับ ไม่ใช่ bi-turbo
เป็นขับ2
เป็น 180 แรงม้า
แรงม้า จ้ะ
ถ้าสมมติว่าพี่จำไว้เลยเอเวอเรสต์นะครับ มี 2 ตัว
ค่ะ
ถ้าเป็นเครื่อง 2,000 มี bi-turbo กับเทอร์โบเดียวตัวนี้เป็นเครื่องเทอร์โบเดี่ยวขับ 2ถ้าสมมติว่าขับ
จ้ะ เทอร์โบเดียวค่ะ
4ต้องเป็น bi-turbo
ถูกต้องมีเทอร์โบ2 ลูก
213 แรงม้า
ถูกต้อง เป็นเครื่องเดียวกันกับแรปเตอร์นะคะ แล้วก็มาแต่งนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นตัวโฟ
กำลัง
นี่
นี่จำไว้เลยนะครับเป็นความรู้
มาจ้าแต่นี่เป็นขับ2นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ยังหาอยู่นะคะ
สวยมาก
ได้สีขาวนะคะชุดแต่งมาแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวผมเดินหน้าให้
คุ้มมากนะคะ ประหยัดน้ำมันภาษีก็ไม่แพงนะคะ ได้7ที่นั่ง สมรรถนะดีเยี่ยมนะคะ ขึ้นชื่อเรื่อง safety เลย
ประเวศบอกว่าสวัสดีตอนเย็นครับ
สวัสดีตอนเย็นค่ะ ใครนะ
คุณประเวศ
อ๋อ สวัสดีค่ะ พี่ประเวศ
สวยมากครับ
อ๋อค่ะ พี่ประเวศสบายดีไหมคะ พี่ประเวศนะคะ
สวัสดีตอนเย็นนะครับพี่ประเวศครับขอบคุณมากครับทักทายกันได้นะครับลูกค้าเก่า
จ้า ทักทายกันได้นะคะ
เอคานะครับใครที่ดูไลฟ์สดนะครับอย่าลืมปักหมุด
จ้า
ร่วมเล่นเกมกับเรานะครับพี่ฟิวโพสตอนเย็นใช่ไหมครับ แชร์แล้วทำให้ถูกกติกานะครับแล้วก็ถ่ายรูปกรอบป้ายเอคานะครับรูปที่เป็นปัจจุบันนะที่เป็นกรอบป้ายเอคาเพราะเดี๋ยวถ้าสมมติถูกมาผมจะมีการ
ค่ะ
recheck
ถูกต้องว่าทำถูกตามกติกาไหมเอ่ย
นะครับ ใช่แล้วก็ ลุ้นรับรางวัลใหญ่เลย 5,000 บาท
จ้ะถ้าได้เบิ้ล 2
ถ้าสมมติว่า เบอร์2ก็ได้ 7,000 เลย
7,000นะคะเดี๋ยวรอรางวัลนั้นอยู่นะคะ
นะ 7,000 แล้วแตกมาแล้วด้วยนะครับมีลูกค้า
จ้ะ
AKCAR ได้แล้วนะครับได้ทั้ง
ได้ไปแล้ว
2ตัวและ3ตัวเลย
ถูกต้อง
นะครับได้มาแล้วได้จริงๆคือมีหลายขั้นนะครับแสดงตัวทีหลังผมเสียดายแทนคืออยากให้แบบแชร์ก่อนแล้วลุ้นรางวัลใหญ่ไปเลยไม่ต้องเอารางวัลปลอบใจนะครับ
แจกจริงได้จริง ค่ะ แนะนำให้ทำถูกตามกติกา ใช่ ได้เต็มๆไปเลยค่ะเราก็อยากแจกเต็มๆเหมือนกันนะคะ
เต็มๆไปเลย คือโดนปุ๊บผมให้จริงนะให้ทันทีให้ทันทีนะฮะ
จ้ะ ให้ไปเลย
ตัวนี้นะฮะปี 2019 ได้เอเวอเรสต์ได้เครื่อง
จ้ะ
2,000 ตัวนี้ราคาอยู่ที่
ที่ เท่าไหร่คะพี่
ไอเลี้ยว
ถ้าใหม่มันล้านกว่าเลยนะแต่ล้านกว่า
ใช่
AKCAR ไม่ขายนะ
ตัวนี้นะฮะ อยู่ที่ 960,000 บาท ตัวนี้ยอดจัดได้เป็นล้านนะครับ
960,000บาท ใช่
ผมขายแค่ 960,000 บาทแล้วที่สำคัญดอกเบี้ยของผมเริ่มต้นที่ 1.99 ของผมได้จริงนะครับของผมได้จริง
1.99 ได้ทุกยี่ห้อนะคะ
ใช่ครับแล้วรถสวยมากได้สีขาวด้วยนะครับไมล์
ใช่
70,000 โลนะครับไมล์ 70,000 โลรถเอคาไมล์แท้ทุกคันแล้วที่สำคัญตัวนี้เป็นตัวพรีเมียม
จ้ะ
ตัวพรีเมียมนะครับแต่ถ้าพรีเมียมพัทต้องมีซันรูฟตัวนี้ไม่มีซันรูฟนะครับ
ไทเทเนียมค่ะพี่
ตัวไทเทเนียม
ค่ะรถมันพรีเมียมนะคะ
อ๋อรถ
นะคะ
โอเคโอเคตัวไทเทเนียม
จ้ะไทเทเนียมนะคะ
นะ
ดูสวยมากภายในเป็นเบาะหนังด้วยนะคะนี
ใช่สวยมากค่รับสวยมากสวยมาก
พวงมาลัยไฟฟ้าฟังก์ชันครบหมดเลย เครื่อง 2,000 ขับดีมากนะคะ
ขับดีมากครับ
มาทดลองขับได้นะคะก่อนตัดสินใจ
นะครับ นี่สวยมาก
จ้ะ
ภายในกว้างมากนะครับ มาดูด้านหลัง ตัวนี้ผ่อนเดือนละ
เดี๋ยวกดให้ตอนนี้เลยค่ะ
กดด่วนเลยครับ
จ้ะ
หัวลงหัวนอนนะครับไม่มีขยับทั้งฝากระโปรงทั้งหน้านะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2,000 แล้วนะครับเครื่อง 2,000 แล้ว อัตราเร่งดีนะครับ180แรงม้านะครับแล้วรถสวยมากๆนะฮะครับผมได้ของแต่งครบด้วยนะครับตัวนี้ปิดกดปิดท้ายได้นี่ กดปิดท้ายได้
เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะคะแล้วก็ป้องกันการหนีบด้วยนะ
ใช่ ใช่
พี่ฮิมลองยืนอยู่ไหมคะเดี๋ยวให้ประตูหนีบแล้วมันจะเด้งขึ้น
เฮ้ย
<laughs> มันจะป้องกันการหนีบนะคะนี่ใช
ได้ของแต่งนะครับของแต่งให้หมดเลย่นะครับ
อันนี้จะเต็มฟรีดาวน์นะคะพี่ค่างวดอยู่ที่
แล้วก็ได้
15,900
15,900พี่ได้เอเวอเรสต์ราคารถใหม่อยู่ประมาณ
จ้ะ
1.5 ล้านแต่พี่ได้คันนี้ไปครองเลย
ใช่ค่ะ
นะครับรถสวยมากๆนะครับ
ถูกต้องนะคะจะเต็มฟรีดาวน์ก็ได้นะคะออกรถไม่ต้องใช้เงินก็ได้
สวยมากๆ ผ่อนเดือนละ
15,900 บาท
15,900 บาทเอางี้ดีกว่า gift voucher นะครับสำหรับลูกค้าแฟนเพจนะครับลูกค้าไลฟ์สดนะครับเข้ามาเลยผมให้
จ้ะ ค่ะ
gift voucher 20,000
20,000นะคะจากไลฟ์สดแคปรูปมาเลยค่ะ
ยอดจัดเขาเป็นล้านนะฮะเป็นล้านไม่ขายขายแค่
ค่ะ
960,000 960,000ไม่พอให้
960,000
gift voucher 20,000เอามาเป็นส่วนลดเป็นประกันชั้นหนึ่งเป็นตังกลับบ้านได้
ได้ไปเลย
ได้ทุกอย่างได้ทุกอย่างนะฮะ
ถูกต้องหรือว่ามีเงินดาวใช่ไหมคะรับเป็นโปรดอกเบี้ย 1.99 ก็ได้
ใช่ ได้หมดนะครับได้หมดเลย
เจ๋ง มาคุยกันได้นะคะ
นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูโดนโซนหน้าหน่อยปะ
ค่ะ
ฟอร์ดนะฮะฟอร์ด Wildtrak ยังอยู่นะครับหลุดจองแล้วนะครับรีบเลยนะครับตัวนี้ไมล์แค่ 50,000 โลนะครับไมล์แค่ 50,000 โลตัวนี้ผ่อนเดือนละ 1,200 1,200 นะครับ
นิดๆ 10,200นะคะ
1,200 ได้ Wildtrak นะครับขับ2 2.2 ไมล์แค่ 50,000 โลนะครับรถสวยมากๆเดี๋ยวไปดูด้านหน้าว่ะตัวนี้มี roller shutter roller shutter คือตัวนี้นะครับติดประมาณ 3-4 หมื่นที่ศูนย์ อันนี้ติดจากศูนย์นะครับ roller shutter นะครับ นี่ สวยมาก นะฮะฝากไว้ด้วยนะครับกับฟอร์ดผมมีเข้ามาเยอะนะครับ มีหลายตัวเลยนะครับ
ค่ะ
ลองเข้ามาดูกันได้หรือว่าทักกันบินได้เดี๋ยวขอไปดูวันนี้เราไลฟ์แคมรี่ขอดูรถพรีเมียมกันหน่อยนะครับ
ลูกค้าบอกว่ากำลังมองหา Mazda 2 อยู่ครับ
มาด้า2นะครับปาไปดูเลยดีกว่าอยู่แถวนี้
คุณบอม
พี่บอมนะฮะ
พี่ประเวศบอกว่าสบายดีครับสบายดีค่ะ ยังไงมาเที่ยวนะคะออกคันใหม่กับเราได้นะคะพี่ประเวศ
สีดำนะฮะสีดำอยากได้สีอะไรพี่
<laughs> จ้ะ เรามี3สีนะคะพี่ใช่ไหมคะสีเทาสีดำสีแดง
ใช่ครับ สีดำคันนี้ปี
ค่ะ
2018 นะครับราคาอยู่ที่ 425,000 บาทผ่อนเดือนละ
425จ้ะ
7,000 7,000 นะครับดอกเบี้ยมาด้าผมก็ได้ถูกนะผ่อนเดือนแค่ 7,000 ในปี
ถูก
2018 ที่สำคัญเป็นตัว High Connect
High Connect นะคะ
มี Cruise Control พี่จำไว้เลยปี 2018 แท้ต้องมี Cruise Control
ใช่
สังเกตง่ายๆมันตีสองฝั่ง
ค่ะ
ถ้าก่อนหน้านี้มันมีแค่ multi ฝั่งเดียวคือฝั่งซ้าย
ใช่
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นปี
ใช่
18 แล้วจะมี cruise control
cruise control ด้วยนะคะ
นะครับ cruise control
หน้าจอ touch screen
รถสวยมาก ลงยางใหม่ให้แล้ว ได้ยางใหม่ด้วยนะครับยางใหม่
สเกิร์ตรอบคันด้วยนะคะ
ยางใหม่สี่เส้นเลย ได้สเกิร์ตรอบคันด้วยนะครับ
จ้ะ
อันนี้เพิ่งลงยางใหม่เลยนะครับ
นี่ไฟตัดมงตัดหมอกเรียบร้อย
มันจอด ตากฝนก็ยังดูสวยนะ
สวยมาก
เออ เธอมากับฝนเนาะ
จ้ะแล้วมีสีแดงอีกคันหนึ่งนะคะเป็น5 ประตู
<laughs> พี่บอลอยากได้สีดำสีขาว ไม่ใช่เป็นสีเทา
สีดำหรือสีขาว
นะครับ เดี๋ยวให้แอดมินส่งให้ทั้ง 3 คันเลยที่มี
จ้ะ
นะครับ แต่สีดำคันนี้ก็สวยพี่ได้ยางใหม่สี่เส้นด้วย
สีดำดุเลยนะคะ
นะครับ
ไปแต่งนิดๆหน่อยๆหล่อขึ้นเลยค่ะหล่อเยอะเลย
ใช่ได้หล่อเลยมาดูภายในกันหน่อยมา
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ ตัวนี้เลย
เดือนก่อนผมมี10กว่าคันนะครับไปหมดเลย
High Connect นะคะ นี่เขาทำเบาะหนังมาอย่างดีด้วยนะคะ
อันนี้ทำเบาะหนังแล้วนะครับ อันนี้ทำเบาะหนังแล้ว
จ้ะ มีสีเทาที่แต่งเต็มอีกคันนึงนะคะ
ใช่ครับ สีเทาแต่งเต็มด้วยนะครับ
คันนั้นก็สวย นั่นไม่วิ่งน้อยมากนะคะ 3-4 หมื่นโลเหมือนกัน
นี่สวัสดีครับพี่วิมนะครับ ใครที่เป็น
จ้ะ
ลูกค้า AKCar นะครับ ที่ออกรถ AKCar อย่าลืมร่วมเล่นสนุกกับเรานะครับลุ้นลงเลขท้าย 3 ตัว 2 ตัว
เลขท้ายป้ายทะเบียนนะคะ
ที่ติดกับป้ายทะเบียน AKCar นะครับ แจกจริง
อย่าลืมนะคะเกาะป้าย
นะครับ
AKCar เท่านั้นนะจ๊ะเกาะป้ายคิตตี้นี่ขออนุโลมไว้ก่อน
ใช่ FK ปี 2018แท้
<laughs> จ้ะ เหลือ1คันแล้ว
ยางใหม่สี่เส้น
จ้ะ
รถสวยมากๆเพิ่งขายไปคันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
รถสวยมากๆครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาย่อมเยา ตัวนี้ผ่อนเดือนละประมาณ 14,000 ประมาณ
14,000
14,000 นะครับ
ค่ะ
ประมาณ 14,000 รถได้ FK นะครับ 1,500 เทอร์โบ FK คือตัว 5 ประตูนะครับ ตัวแฮชแบ็ก
ขับดีอ่ะ
ใช่
แรง
ตัวแฮชแบ็กนะครับ
นะคะ ขับดีมากนะคะ ถึงเป็นเครื่อง
FK
1,500 ตัวใหญ่แต่ขับดีมาก
เครื่อง 1,500 ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ผ่อนแค่ 14,000 นะครับ
ค่ะ
14,000 รถสวยมากๆรถสวยมากๆ FC สีบอล โห เอาหลิวขายอ๋อคันนี้ยัง
อีกคันหนึ่งค่ะ
เอาอีกคันหนึ่งนะครับ FC ก็ขายไปเยอะนะครับ
อันนั้นตัว
ตอนนี้เหลือสีบอล3คันนะครับ
E
แล้วก็เดี๋ยวมีสีขาวเข้ามาใหม่
จ้ะ
สีขาวน่าจะลง trailer พรุ่งนี้
รถเข้ามาเรื่อยๆนะคะมาเยอะมาก
นะครับ เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเยอะจริงๆครับพี่อยากได้รถอะไรบางทีไม่ทันไลฟ์ไม่ทันเว็บบางทีลูกค้าก็สั่งไว้
ค่ะ เข้ามาเยอะจริงแต่ก็ออกไปเร็วจริงนะคะ
ใช่ครับบางคันหลายคันเลยที่ผมปล่อยไปแบบไม่ได้มาไลฟ์ไม่ได้มาถ่ายรูปลงเว็บนะครับเพราะลูกค้า
ค่ะ ใช่
คอยถามตลอดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้ามาสั่งได้พี่สั่งได้ คืออย่างนี้คนที่สั่งรถกับผมนะครับ ผมคืออย่างนี้ เวลาพี่สั่งนะ ผมหาให้ เวลาเข้ามาพี่เข้ามาดู ถูกใจค่อยซื้อ ไม่ถูกใจพี่ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อเลย ไม่ต้องเกรงใจผมด้วย
ใช่ค่ะ
พี่จำไว้พี่เป็นคนใช้รถ ผมไม่ใช่ใช้รถ พี่เลือกที่มันใช่ที่สุดนะครับไม่จำเป็น
และดีที่สุด นี่
นะครับ คือผมหารถคือสวยอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าสมมติว่า อีกนิดนึงอ่ะพี่ก็ไม่ต้องซื้อนะครับสั่งได้ใครที่แบบคือผมมีลูกค้าหลายท่านนะครับที่ไว้ใจเอคาให้หารถให้นะครับผมก็หาให้เขา บางคันก็ไม่ได้ลงในไลฟ์หรือว่าลงรูป
ค่ะ
ก็มาก็รับไปเลย
ใช่
สั่งได้สั่งได้ นะฮะนะแอคคอร์ดมีหลายคันเลย สีขาวนะครับตัวนี้ปี 2018ดูมุมกล้องดี ตัวนี้ปี 2018 นะฮะปี 2018 แท้นะครับปี 2018 ได้ตัวเชงแล้วนะครับได้ตัวเชงแล้ว
แอคคอร์ดเรามี3 สีเลยนะคะ
แอคคอร์ดมี 3 สีนะครับสีเทาดำเดี๋ยวจะมีสีขาวเป็นรถลำพูนนะครับเป็นตัว
นี่
EL ตัวท็อปเลยตัวเชงด้วยเป็นตัว EL นะครับที่แบบอยู่ด้านนอกแล้วสตาร์ท
สตาร์ทจากรีโมทได้
ทั้งหมด
ค่ะเดี๋ยวเราจะต้องมาลองรีวิวดู
นี่นะครับมีสีดำด้วย รถมีเยอะมากนะครับใครที่สนใจรถทักแอดมินมาได้นะครับเดี๋ยวแอดมินมี จะส่งให้ที่ปรึกษาการขายรีวิวให้ตัวต่อตัวเลยนะครับครับผม ไม่ได้ยินเสียงพี่หมอ ได้ยินไหม ไม่ค่อยได้ยินเหรอ สวัสดีคุณฮิม and the gang พี่วิมนะฮะพี่วิม
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่หลิวไม่โชว์ตลกให้พี่วิมดูเหรอ
<laughs> นุ้ยนอนไม่หลับเลยนะพี่วิม <laughs> กลายเป็นต้นหลิวเชิญยิ้มเฉยเลย
ราคาเบาๆก็มีนะครับ อะไร ปิดแล้วเปิดใหม่
ดังอยู่นะ พี่พิมไม่เร่งเสียงหรอ
ตัวนี้นะครับเป็น Vios นะฮะ
จ้ะ
Vios ปี 2015 ได้สเกิร์ตรอบคันด้วยตัวนี้เป็นภายในสีครีมแล้วภายในสีครีมนะครับตัวนี้ผ่อนเดือนแค่
ค่ะ
6,000 ฟรีดาวน์นะครับผ่อนเดือนแค่
6,000 บาท
6,000 นะครับ ได้เครื่อง 1,500 ด้วยได้สเกิร์ตรอบคันได้รถสวยได้ไมล์แค่ 80,000 โลนะครับตัวนี้เหมือนกันตัวนี้นะฮะเป็นตัวหน้าใหม่ นะครับตัวนี้หน้าใหม่ผมลงแม็กแต่งให้นะครับเหล็กลงแม็กแต่งให้
แม็กใหม่ด้วยนะคะ
แม็กใหม่ยางใหม่นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่395ตัวนี้ผ่อนเดือนแค่ 6,000 ตีไว้ 6,500 6,500 ดอกเบี้ยเคคาได้ถูกจริงครับ
นิดๆนะคะ 6,000 กลางๆค่ะ
ถูกจริง 6,500 นะครับแล้วก็มีแจ๊สสีเทาดำ แจ๊สสีเทาดำนะฮะผมลง
แจ๊สเรามีหลายสีเลย
แจ๊สมีหลายสีเลยทั้งหน้าใหม่ทั้งหน้าเก่านะครับ
จ้ะ
ลงสเกิร์ตให้รอบคันพร้อมสปอยเลอร์หลังพร้อมแม็กใหม่ยางใหม่
อันนี้ ปี16นะคะ
ปี 16 แท้ด้วย
สีเทาดำสวยเลย
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 455 455 ผ่อนเดือนละ
455 นะคะ
7,000
ประมาณ 7,000 บาท
7,000 ผ่อนเดือนแค่
นี่
7,000 นะครับเป็นตัว V Push Start นะครับเป็น Push Start City ก็มีเยอะนะฮะ
จ้ะ ซิตี้มีหลายสีให้เลือกเลยนะคะดำบอลขาวเทา
City มีหลายสีให้เลือกเลยสีบอลเงินนะครับ
มีเยอะเลย
นี่ City นะครับ
นี่เป็นตัว V เหมือนกันนะคะ
ตัวนี้เป็นตัว V นะครับเป็นหน้าใหม่แล้วนะครับผมขายไม่แพงด้วยผมขายแค่ 445,000 บาท
445นะคะ
445,000 บาทพี่สามารถ พวกซิตี้วีออนะครับผมมีโปร 10,000 ให้
กิฟ10,000ไปเลย
แม็กใหม่ยางใหม่ได้
จ้ะ
บางคันที่มีแม็กแล้วก็ขอสงวนนะครับครับผมแต่บางคันที่ไม่มีพี่ขอแม็กใหม่ยางใหม่ได้เลย
ใช่ จ้ะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นหน้าจอทัชสกรีนก็ได้
เปลี่ยนเป็นหน้าจอก็ได้เหลือตังค์ด้วย
เหลือตังกลับบ้าน
เหลือตังค์เป็นประกันทั้งสองก็ได้
ถูกต้อง
คือผมชัดเจนนะครับ จอผมจ่ายแค่ 6,000 กว่าบาทแต่ตังค์เหลือก็ไม่อยากให้ลูกค้า
จ้ะ คืนให้ตามนั้น
ใช่ อยากให้ลูกค้าได้คุ้ม ให้หมื่น
คุ้มที่สุดนะคะ
ให้หมื่นแล้วก็มีเหลือให้ด้วยเอาใช้ให้คุ้มพี่ใช้หมื่นอ่ะ
จ้ะ ของเราชัดเจนทุกอย่างนะคะ
ชัดเจนชัดเจน
แม็กเดิมเขาก็สวยนะคะ
ตัวนี้แจ๊สปี 2018 ตัวนี้
ค่ะ
ราคาแค่ 465 ผ่อนแค่ 7,700 ฟรีดาวน์นะครับ
465 ประมาณนั้น
ได้หน้าใหม่แล้ว ได้สเกิร์ตรอบคัน ได้แม็กใหม่ ได้แม็กใหม่ด้วยนะครับ ได้สเกิร์ตรอบคัน รถสวยมาก แจ๊สผมเยอะมากนะครับ ยังไงลองเข้ามาดู
ค่ะ มาเลือกได้นะคะมาดูตัวจริงดีกว่านะคะ
ใช่ครับ นะ วันนี้
จ๋า
พอแค่นี้ก่อนไหม
โอ้จะจบอย่างนี้เลยเหรอคะโอ้ค่ะได้ค่ะ
หรือว่าพี่หลิวจะเดินต่อสักพัก
โอ้ยเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่านะคะจะแบ่งกันดูหลายๆวันหน่อยนะคะ
นะฮะ
อยากให้ไลฟ์สดคันไหนยังไงทักมาได้บอกได้นะคะ
ทักได้นะพี่ทักได้ เดี๋ยวตอนเที่ยงก็เจอกันนะครับพอรถเข้ามาใหม่เดี๋ยวผมมาอัปเดตได้เรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำเรื่องการดูรถไปเรื่อยๆนะครับครับผม
ค่ะ เจอวันละ2เวลานะคะเที่ยง
ครับผมอย่าเบื่อนะ อย่าเพิ่งเบื่อ
กับ 5:30นะคะ
นะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ
จ้ะ
ดูแลสุขภาพด้วยไปไหนก็ระวังอย่าตากฝนนะครับ เป็น
ถูกต้องค่ะ
นะครับ แล้วก็
ขับขี่ปลอดภัย
ถ้าสมมติท่านใดที่แบบ มันเข้าหน้าฝนแล้วแล้วยังไม่มีรถใช้ส่วนตัวนะครับ
จ้ะ
ยังไงลองเข้ามาที่เอคาได้ เรามีรถสวย
จะเปิดเทอมแล้วด้วยนะคะเอารถส่วนตัวไปส่งลูกๆดีกว่า
ใช่ เปิดเทอมแล้วโปรออกรถ0 บาทก็ได้นะครับ
จ้ะ
ออกรถ0 บาทก็ได้ คือแจ้งเจตนาว่าพี่อยากได้แบบไหน พี่บอกที่ปรึกษาการขายเดี๋ยวเขาจัดให้หมดเลยนะครับ
คุยกันได้
ออกรถ0 บาทก็ได้ ผมไม่อยากให้แบบ บวกประกันในดอกเบี้ย มันจะแพง
ใช่
เดี๋ยวผมมีวิธีของผมทำให้พี่ใช่แนะนำให้หมด
มีอะไรเราแนะนำให้หมด
คือผ่อนถูกกว่าด้วย รวมประกันไปเลยนะครับ ผ่อนถูกกว่าด้วยนะฮะ
ค่ะ เราจะคิดว่าเราเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวของคุณนี
ใช่ จะแนะนำในสิ่งดีๆให้นะครับ
่ ใช่ค่ะ
ยังไงก็ฝากเอคาไว้ด้วยนะครับครับผม
แล้วเจอกันในวันต่อไปนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ได้ครับพรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับ